พรอำนาจค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ
สวัสดีครับ น้องนกพงศกรครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ
สวัสดีค่ะ น้องกาเฟ่ค่ะ
มึงเห็นอย่างของมึงนี่
เป็นหยัง
มื้อนี้ มื้อนี้
ตายบ่บัด ซุมนางเอกบ่พากันออกหลาย มึงเจอบ่บัด
โอ้ย ไปเจอบ่
ร้องเพลงหยังแน่บ้างกัน
จดหมายสามซอง พบรักงานแข่งเรือ
นี่ล่ะ นี่ล่ะ ร้องดีก็บุญยิงของเทีย
อีหลีติพี่
โอ้ย กูว่าอยู่ กูฟังอยู่ข้างๆ ว่าเสียงผู้ใดมาจางคักจางแน่คักแน่
บ่มีไผขึ้นแล้วเขาก็ขึ้นแล้ว
ไหนแลบลิ้นมึงดู โอ้ย ลิ้นสั่นก็บ่ได้แท้เนาะ เอาว่าไม่รู้เหรอว่าได้ก่อน
เอาท่อนไหน
เรือเลยก่อน
เอาท่อนไหน
เอาท่อนฮุก
ถ้าว่ากัดแถวใช่ไหม ถ้าว่ากัดแถวอย่างเงี้ยนะ ท่อนนี้แม่นกูมักท่อนนี้ เออ
กัดใจกัดฟันกัดแข้ว กัดใจกัดฟันกัดแข้ว กัดกาเอาลิ้นละพี่ ไม่ได้ บ่ม่วนเลยบอก
บ่ม่วน
ยังมาอีก มาอีก สุดดำๆ เอา สิว่ามันแต่ว่าบ่ม่วน บ่ม่วน มันมีความรับผิดชอบเลย
แม่นค่ะ
แล่นขึ้นคุ้มเปิดได้นี่บ่ธรรมดา
แม่
เออ
มื้อนี้เฮาซ้อมครูนางบัวและมิวสิคัลมันฮอดดึก บัดนี้
อันนี้กูบ่รู้นำว่าสู้ซ้อมฮอดไส
ฟังกูก่อนเป็นหยัง
โอ้ย
บอกเขาบ่ฮู้เรื่องว่าสิเว้าเฮ็ดหยัง เขาซ้อมแล้วดึก มันก็เลยแต่งตัวบ่ทัน คือจังได๋ก่อนๆ นั่นน่ะ
เออ
เขาซ้อมแล้วบ่าย 3 แม่นบ่
เออ
เออ มันก็บ่ทัน
หมายความว่าไงวะ
หมายความว่า
มีแต่บ่ทันทุกอันเลย
บ่ทันทุกอัน
นั่นล่ะ นี่กูถึงพยายามบ่เข้าใจไงว่ามันเป็นกูบ่ทัน สู่อีพี่ระดาบ่ได้เห็นบ่เออ
แม่น
คักอยู่เด้
แม่น
เออ
ขอขึ้นกันละกันละวะ
พี่ดาบอกนะพี่น้องแน่แต่สตูเปิดนะ
ตื่นเต้นหลายค่ะมื้อนี้ ครั้งแรกนะคะ เป็นครั้งแรกของโรงเรียนพรอำนาจนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเล่นอีหยังจังซี่ รู้สึกว่าเป็นอีหยังที่แปลกใหม่ แล้วก็ท้าทายมากๆ วันนี้ก็อยากจะขอฝากนะคะ เข้ากลุ่มไปให้กำลังใจโรงเรียนพรอำนาจเยอะๆ ด้วยนะคะ
มาบอกคือจังเหมือนแต่งงานแท้สู
อ๋อ
โอ๊ย
อาจารย์ เป็นว่าเทียบหรือขอซิงเกิล น่าฮักเนาะแหม ตาฮักเนาะแหม อันจักหน่อยก็ได้
สู้โสยังกัน เออ สู้ได้ยินหัวหน้าสั่งบ่ดิ สู้โส
เอา กันนี่ พระ พระ คือมีพระมาเล่นดนตรี
โอ้ย เขาเป็นทีม ทีมบวชเขากระสือ
โอ้ย ตกใจเบิด
เห็นแต่หัวกันอยู่พวกรถรถ
กูเห็นแต่หัวกูแล้วพระมาเล่นดนตรี
เห็นชุดขาวมาถึงมาโทรว่าแมสซี่คุณบอก
อาจารย์ เมื่อกี้ตะโกนไปขอโทษด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเด็กใหม่เขาจะกลัว คือเขาไม่ชินไง
เขาอยาก
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะลูกนะ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ นะอาจารย์นะ อาจารย์